สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ขนมปังปอนมาหนึ่งแถวนะคะเขาเรียกแถวเนาะ เป็นแบบห่อใหญ่ห่อยาวค่ะ แล้วเวลาเราจะจะใช้งานหรือว่าเราจะกินจะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแกะอันนี้ออกเนาะ เนี่ย แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่เราจะ กินหมดในครั้งเดียว แล้ววิธีเก็บตรงนี้ค่ะ เราจะทำยังไง หลายคนก็คงจะเก็บแบบว่า นะคะ หลายคนก็คงจะเก็บแบบนี้เนาะใช่ไหมคะ เอา หนังยางมารัดถูกไหมคะ หรือไม่ก็เอาตัวที่ เขารัดมาตั้งแต่แรกยังค่ะ ก็คือเก็บแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะ ลำบากเนาะเนี่ย หรือไม่บางคนก็จะเก็บแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย อย่างนี้ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ ใช่ไหมคะ นี่วางแบบนี้ นี่เห็นไหมคะวางแบบนี้เนาะ นี่ เห็นมันก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ลักมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ค่ะ นี่นะคะ คือเวลาเราเอาขนมปังออกมาหนึ่งแผ่นเนาะ แล้วเราก็บีบอย่างนี้นะคะ แล้วเราหมุน หมุน สักสามรอบนะคะ หมุนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เขาอยู่แบบนี้ แล้วเห็นตรงที่เขายื่นขึ้นมาตรงนี้ไหมคะ ให้เรา ดันลงไปอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ดันลงไปแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหม ดันไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้เลย เราไม่ต้องได้ไป เอาพับเอาอะไรเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบ อยู่แน่นแข็งแรง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราเอามาแชร์เนาะ ใครคนอาจจะมองข้ามว่าเอายางรัดอะไรก็ได้ ใช่ค่ะได้ แต่ว่าอันนี้ก็ง่ายกว่ากันถูกไหมคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายไหม ง่ายไหม